เจ็บแป๊บนึงเจ็บคอไม่ได้เป็นโควิดนะครับสวัสดีผมกับสวัสดีท่าน กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ผมเทมิเช่นเคยนะก็ วันนี้ผมจะมาบอก อะไรบางอย่างนะผมว่าผมขอประทานอภัยจริงๆนะว่าที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเนาะเพราะว่าผมนั้นมีปัญหาเรื่องรหัสไงอ่าแล้วผมต้องรอ Blox Fruits ผมจะถ่ายคลิป Blox Fruits ด้วยได้ยินว่า Blox Fruits มันจะอัปเดตดาบใหม่มาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ เออใช่แล้วอัปเดตดาบใหม่แล้วผมจะมารีวิวด้วยไงอ่าแล้วมันแล้วเขาจะอัปเดตผลปีศาจใหม่ด้วยไงผมว่าจะมารีวิวเหมือนกันนะแต่ว่า ผมกลัวว่าแบบเสียผลดีๆไปแหละ แล้วผมจะมาบอกว่าอันนี้ผมเพิ่งสมัครรหัสใหม่นะผมนะ
อ๋ อ ไม่เป็นไรหรอกครับ
เนี่ยผมเพิ่งสมัครรหัสใหม่นะผมก
อืม อยู่แล้วอะครับอืม
็แบบ นะ คนข้างๆที่น้องผมเองนะ
อ๋อก็เขาก็กากเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยกากเหมือนเดิมแต่กูเติมด้วยจะต่อยแม่งเลย
<laughs> ใช่ แล้ว ใช่ ใช่แล้วแต่เขาก็โหดเหมือนเดิมแหละ
อย่างน้อยก็เติมเยอะ อย่างน้อยอย่างน้อยผมก็เติมอ่ะเออ <laughs> บางคนบอกว่าพี่พี่ผมไม่เคยเห็นพี่เติมเลยอ่ะแล้วพี่เอา
แล้ววันนี้
Robux มาจากไหน ร้านนี้เลยครับ Ark Shop ร้านดีมีคุณภาพใครมาแอดกูวะ
ใช่แล้วครับ
เลทสี่ถึงเลทสิบครับผมวิธีการเติมง่ายๆให้คุณไปที่ร้านเซเว่นเตรียมเงินประมาณเท่าไหร่ก็ได้แล้วคุณก็บอกคนร้านเซเว่นว่า ขอบัตร True Money ราคาเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณจ่ายแล้วเขาจะเอาใบให้ไม่ใช่กาลิน่านะใบเฉยๆนะแล้วคุณก็เอาหมายเลขอ่ะ
หรือไม่ก็ถูก
คุณต้องสมัครรหัสก่อน
หรือไม่
อ่าแล้วคุณก็เอาหมายเลขใส่
เอ่อคุณ คุณ คุณเทมครับ
ครับ
หรือไม่ก็ บอกว่า True Money Wallet ครับ
อ่า True Money Wallet ไม่ได้
เติมในมือถือได้ครับ
True Money Wallet เติมในมือถือมือถืออย่างเดียวได้นะผมแต่ว่า
เติมใน เติมในมือ
True Money True True Money เอ้ยไม่ใช่เรียกว่า True อะไรวะ True Money ครับผม True Money บัตร True Money มันจะหักนะผมแต่ว่า
แต่ True
True Wallet มันไม่หักนะแต่ว่ามันไม่สามารถซื้อ ใส่ในคอมได้ไงแต่ต้องใส่ในโทรศัพท์ Wallet ใส่ในโทรศัพท์แต่ True Money ใส่ในคอมนะผมนะ วิธีการทำเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยผมให้คุณพิมพ์อย่างนี้เลยครับผมคำว่า Ark Shop นะและให้คุณกดอันแรกเลยนะให้คุณกดอันแรก Ark Shop เลทสี่ถึงเลทสิบนะผมนะ แล้วก็คุณจะอยู่ที่หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมแล้วคุณต้องไปที่ สมัครแล้วผมมันจะมีสมัครให้ให้อยู่นะผมแล้วผมสมัครเรียบร้อยแล้วไงนี่ไงผมสมัครแล้วเทมอ่าและให้กดไปที่เขาว่าเติมเงินเนี่ยครับผม อันนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะ เพราะว่ามันสั้นอยู่ เนี่ย แล้วคุณจะให้เลื่อนลงมาด้านล่างผม แป๊บหนึ่งเว้ย แหลกเว้ย นี่เลื่อนลงมาด้านล่างคุณจะเห็น True Money ครับผม นี่ True Money นะ นั่นนี่คือ True Wallet แต่ True Wallet นี่ซื้อในโทรศัพท์ ใส่ในโทรศัพท์นะผม แต่ True Money ใส่ในคอมนะ แล้วกดคลิกเข้าไปครับผม แล้วถ้าคุณได้ใบมาจากเซเว่นที่คุณเติมเรียบร้อย แล้วคุณให้เอาหมายเลขทั้งสิบสี่หลักนี้มาใส่ แล้วกดคำว่าเติมไป แล้วกดรีครับผม แล้วเงิน แล้วเงินที่คุณ เอามาครับผม ให้คุณใส่ มันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ให้คุณกดคำว่าซื้อ Robux อ่า จากนั้นให้คุณไปที่กลุ่ม ไอ้จริงเราสามารถ แบบเอาแบบ ไอ ดี Pass ก็ได้ หรือจะเอาแบบกลุ่ม ผมแนะนำให้แบบกลุ่ม ไอ ดี Pass มันจะแบบแพงกว่าไง มันใช้เยอะ อันนี้ผม เฮ้ย โอ้ย แหลกเว้ย อันนี้อันแรกครับผม คุณต้องจอยกลุ่ม คุณกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็คุณก็ต้องจอยกลุ่ม แบบนี้ครับผม นี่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  ซิมสซีด น่ารำคาญเว้ย
ซี
เฮ้ย ช่างมันกันครับผม
ซี
ให้คุณไปที่
ซีภาษาซี
กลุ่มนี้แบบ แบบนี้ครับผม ให้คุณกด กดตรงจอยกลุ่มนี้ครับผมปุ๊บ คุณจะไปเด้งที่หน้ากลุ่มแบบนี้เลย เนี่ย คุณจะเด้งมาที่หน้ากลุ่ม แบบนี้ครับผม แน่ คุณจะเด้งมาที่หน้ากลุ่มแบบนี้ อันนี้คือกลุ่มผมนะ กรุณาติดตามกลุ่มผมด้วย โอเค แล้วคุณให้กดตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย มันจะมีเด้งขึ้นมาปุ๊บ แต่ละกลุ่มมันจะไม่เหมือนกันนะผม ให้คุณกด กดจอย อ่า กดจอยเสร็จแล้ว โอ้ยช่าง กดจอยเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ต้อง คุณต้องจอยก่อนนะ แล้วใส่ชื่อใน Roblox ของคุณ มันจะบอกว่าเรานั้นอยู่ในกลุ่มของเขาแล้ว ใช่ไหม ปุ๊บ ให้คุณใส่จำนวนเงินที่คุณมีอยู่ ที่คุณเพิ่งใช้บัตรทั้ง สิบสี่ หมายเลข นั้นใส่ปุ๊บ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ และให้คุณใส่หมายเลขเลย ว่าคุณจะ ว่าคุณมีเท่าไหร่ ให้ใส่ประมาณนั้น อย่างเช่นผมมีอยู่ สองร้อย อ่ะ ผมใส่ สองร้อย ปุ๊บ ผมก็กดตรงนี้ มันก็จะเช็คถูกให้ผม แบบนี้ไง แล้วก็มันจะเช็คถูกให้ผมใช่ไหม อันนี้ อันนี้ไม่แค่ข้อความ อันนี้แค่ตัวอย่าง กดปุ๊บ มันก็จะเช็คถูกให้ผมนะ แล้วก็คุณก็จะได้มา หนึ่งพันสามร้อย Robux นะผมนะ แค่นี้แหละ ก็สำหรับใครที่อยากเติม Robux ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ ให้นะผม และให้พวกคุณนั้นไปสมัครกันเองนะ อ่า ผมจะทิ้งลิงก์ให้พวกคุณไปสมัครกันเองนะผมก็ อย่าลืมติดตามกลุ่มผมด้วยล่ะ ร้านนี้ดีจริง เห็นไหม <laughs> ผมเพิ่งสมัครรหัสใหม่ผมก็ได้ skin ขนาดนี้ <laughs> โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็
มัน
บ๊ายบาย
มัน
<laughs>